ฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ และพร้อมด้วย นางเอกปิ่นมิกอนันดาครับ น้องไอซ์อนันต์ รับบทเป็น องค์พระราชบุตรพินทุมาศ พระราชบุตรแห่งองค์กษัตริย์การโสน
โอ้คนสวยแก้มใส
เก็บร่มไหม
น้องจงได้รับด้วยโปรดจงช่วยอุ้มชู อยากร่วมหมอนนอนคู่ ชู พระโทเนื้อพี่โปรดปราณีพี่เถิดนา
อบอุ่นเลย
ที่มอบใจ ให้เจ้าจริง ใช่อ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่ายามเหยียดเยียดข้า รับรักพี่จ๋า เถิดน้อง
เชื่อได้หรือเปล่า ไม่อยากเชื่อคำชายแม้นรักใครก็โง่ อย่ามาโม้ ได้ไหม พูดคำหวานหวานไว้ แม้นว่าใครเชื่อคำก็ต้องน้ำตา นองถ้าแน่ใจ ให้รีบจองอยากได้ของก็รีบขอ อยากร่วมห้องร่วมหอก็รีบมาขอ สิพี่จ้า
พี่อยากขอ แต่ก็ ยังเขิ
เขินอะไรเนี่ย
น เพราะไม่มีเงินพี่คงหมดค่า
อย่าคิดร่วมห้องก็ต้อง รีบ
หาให้หรอก
หาเงินตรามาแต่ง หาได้หรือเปล่า
กลุ่มอุราเลือลายกลัวรักพี่ไปไม่รอดค่าสินสอด
ช่วยถือไหม
เจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขาแม้นพี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแน่
พี
ยังจะลำอีก่นะ
จะหาเงินสร้างหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแพ
พี่จะรีบลงแรงหาเงินปึกแดงมาแต่งคนดี
ง พี่หาเลยฝนตก แหม
พี่พินทุมาศ ทุกวันนี้สิ่งที่พี่นั้นตั้งใจเอาไว้ การเรียนวิชาเพลงดาบเพลงรบก็จบสิ้นเรียบร้อย
ไปรับรางวัลก่อน
หวังที่จะกลับสู่แผ่นดิน
เดี๋ยวฉันพาไป ต้องไปด้วยกันแล้วแหละ
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับมอบรางวัลน้ำใจให้กับ พระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์และนางเอกปิ่นนิดอนันดาครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ พี่จะนำเธอนั้นขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อให้เสด็จพ่อได้รู้จักเราทั้งสองคน น้องคนนี้ฟังคำพี่ปารมฉันได้กล่าวแต่งชมเรื่องคงได้ หากพี่จากคนดี น้องยังมีใคร ให้กับชายอื่นไว้ชื่นชม
ความรักปักใจชายมรู้ยอดวิวไม่ปันใจให้เชยชมแม้วันใดรักไม่สิ้นดังมีดคมคงจะสมสาใจ ดังชายชาเป็นห่วงฉันมากเลยนะ
ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังติดตามชมการแสดงของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมอยู่นะครับ
สิงหานครเวลาใด เราจะจัดทัพใหญ่ ไปแก้แค้นให้เสด็จพ่อการสูร
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
พิทุมาศ เจ้ากลับมาแล้ว ด้วยยามนี้หลักสูตรยุทธศาสตร์
เสร็จพี่ รับรางวัลด้วยไหมคะ
รางวัลด้วย
แหมไม่เป็นห่วงหม่อมฉันเลยนะ
ขอบคุณมากครับ การกลับมาในครั้งนี้ เพลงดาบเพลงทวนที่เก้ากระหม่อมได้ร่ำเรียน ก็ได้จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยหวังจะกลับมาเพื่อมาพบเสด็จพี่และพร้อมด้วยเสด็จพ่อกระสวน
ด้วยยามนี้ เจ้าจากแผ่นดินสิงหนครไปก็หลายปี เจ้ารู้หรือไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับแผ่นดินเรา แต่ถ้าเจ้าอยากเจอเสด็จพ่อ พี่จะพามาพบกับเจ้ารอสักครู่
แม่พระเจ้าค่ะ เธอรู้บ้างหรือเปล่า ว่าเสด็จพ่อของพี่เนี่ย ช่างงดงาม พร้อมด้วยความสุขภายในบ้านเมือง ต่างด้วยราบกันทั่วหน้า
หม่อมฉันว่าเสด็จพ่อต้องมีสิริโฉมที่งดงามแน่เลยเพคะโอ๊ย นี่ ฝนก็ตกยังจะทำให้ลำบากอีก
พระน้องท่าน องค์สมเด็จพระบิดา มาถึงแล้ว
เกล้ากระหม่อมถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โอ้ยโอ้ย
เสด็จพี่นี่ตัวอะไรพระเจ้าค่ะ
นี่แหละ
อะไรเนี่ย
เสด็จพ่อของเรา
ลูกพ่อ นี่พ่อเองลูกโอ้โห
นี่เสด็จพ่อ
นี่จะกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พ่อรอคอยการกลับมาของเจ้า
เราก็บอกขออภัยด้วยนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ ยไม่ไหวเปียกหมดแล้วกูเนี่ย
ทำไมเสด็จพ่อ
โอ้ย
ถึงได้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้
โอ้ยไม่ไหวแล้วไข่พะโล้เก็บเอาไว้ว่าจะกินสักหน่อยไม่ไหวซะแล้ว
ทำไมฮะ
เปียกกันที่หน้าเหี้ย
น้ำนองจานเลย
โอ้ย
เสด็จพ่อ
ช้าก่อนลูกพ่อ อะไรจะพูดอะไรลูก
เปล่าพระเจ้าค่ะ
เจ้าเนี่ยช่างรู้ใจพ่อจริงๆเลย นี่เจ้ามานำนำมาถวายพ่อถวายพ่อใช่ไหมเนี่ยขอบใจมากลูกโอ้โห
เสด็จพ่อ
โอ้โหสวยจริงๆอะไร
โธ่ นี่คนรักของเก้ากระหม่อม
คนรักของเจ้า
ที่นำมาเพื่ออยากจะให้เสด็จพ่อเนี่ยกับคนรักกระหม่อมได้รู้จักกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำใหม่ดิเออคุณคุ้นมือไหมล่ะเดี๋ยวส่งก็ถีบไปนู่นเลย เจ้ามีนามใดกันเลย
หม่อมฉันมีนามว่าโชคประการเสด็จพ่อเพคะ รีบเข้าวังไปเถอะเพคะรีบเข้าห้องบรรทมไปเลย ก่อนที่ผมจะเปียกไปมากกว่านี้แล้วหม่อมฉันสงสาร
นี่เจ้า จะมาเป็นมเหสีของเจ้าอนาคตใช่ไหม
ใช่พี่เจ้าค่ะ
พ่อขอบอกอะไรอย่างนะลูกนะ น้องเขายังเด็กยิ่งนักยังไงก็เบาๆมือนะลูกนะ
โถเสด็จพ่อ
เดี๋ยวจะตามขโมยจะแดก
เก้ากระหม่อมก็อยากจะรู้ว่าถ้าหากว่าอยู่กับเก้ากระหม่อมเนี่ยเก้ากระหม่อมเบามือแล้วถ้าไปอยู่กับเสด็จพ่อเหรอพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
ชะตาขาด เสด็จพ่อขยี้ชะตาขาดแน่
แล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริง
เสด็จพ่อกระหม่อมอยากจะรู้ยิ่งนะ
โอ้ย
ใครทำร้ายเสด็จพ่อมาถึงแบบนี้
ไม่ไหวเว้ย
เสด็จพ่อ
แหม เสด็จพ่อ เปลี่ยนกางเกงก็พระเจ้าค่ะ
นี่ถ้ากูเป็นแฟนคลับนพรัตน์นะกูจะเมตตานะกูจะให้คนละยี่สิบยี่สิบเลยนะเนี่ยเอ้
สงสาร
ยจริงๆเชียว
บอกก็ระหม่อมเถอะ ใครทำเสด็จพ่อแบบนี้ก็ระหม่อมจะไปแก้แค้นมัน
มัน มันพูดนั่นก็คือไอ้กำมลสิงห์นะ
ไอ้กมลสิงห์
เจ้าต้องยกกองทัพ ไปแก้แค้นให้เสด็จพ่อ
ไอ้กมลสิงห์ มึงกล้าทำร้ายพระบิดาของกู แต่การยกทัพในครั้งนี้ถ้าเกล้ากระหม่อมนั้นจะไปดับเพียง
กับพี่ของเจ้า
เราทั้งสองคนพี่น้อง คิดแต่ว่าเกล้ากระหม่อมจะขาดกำลังใจแต่ถ้าเกล้ากระหม่อมนั้นมีเสด็จพ่อนั้นติดตามไปด้วยเกล้ากระหม่อมอาจจะมีชัยชนะกลับมาพระเจ้าค่ะ
ท่านพ่อ ด้วยยามนี้พระน้องท่านนั้นขาดขวัญและกำลังใจ
เหรอ
ให้เสด็จพ่อนั้นเสด็จติดตามไปด้วย
โอ้
ทรงช้างอยู่บนช้างดูน้องประลองเพลงดาบเพลงทวน
สภาพกูอย่างนี้มึงจะให้พ่อไปอีกแล้วเนี่ย
เสด็จพ่อต้องไป
โอ้
ยังไงก็ต้องไป
ไม่ไปแล้วพ่อไม่ไป
เสด็จพ่อไปไป
พ่อไม่ไปแล้วสภาพนี้จะให้พ่อไปยังไง โอ้
พระบิดาต้องไปกับเกล้ากระหม่อมลูกต้องการอยากจะมีชัยชนะในครั้งนี้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อขึ้นมาบนหลัง
พ่อจะอยู่กับเมียเจ้า ไปกับพ่อมึงก็โอ้ย
เอ ยสั่งให้เคลื่อนกองทัพ เอ
ลูกสะใภ้
ย กำกับพล กูจะไปเงยผจญ เงยต้องทนไป
เออ
โอ้โหเหี้ยยังร้อง
ฟังคำ
โอ้โห
เอ
เดี๋ยวถ้ากูหล่นไปนะพี่นะ
ย ของน้องชาย พี่จะนำเอยทัพใหญ่เออ เข้ารวมกัน
และในบัดนี้พระราชบุตรพินทุมาศได้ทราบข่าว
รีบไปเถอะเสด็จพี่ ของให้ดีนะ
ถึงการบาดเจ็บของสมเด็จพระราชบิดา จึงสั่งกำลังทหารกรีธากองทัพเข้าสู่แผ่นดินมังกราเพื่อหมายแก้แค้นต่อองค์พระราชบุตร
คิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ คิดถึงเหมือนกันถ้าใจเราตรงกันแบบนี้ ไปเดี๋ยวเจ๊พาไป
หยุด เธอเป็นใครกัน คิดมาขวางหน้าเราแบบนี้ ถ้าไม่อยากตายถอยไป
ว่าตายแล้ว ดุเดือดเลือดพล่านจะฆ่าจะแกล้งกันเลยหรอกค่ะพ่อหนุ่มขาเนี่ยฉันยังไม่ได้ขวางหน้าเธอนะแต่ฉันเผอิญเดินมาเจอเธอต่างหากรูปร่างหน้าตาแบบนี้หล่อๆขนาดนี้ มีแฟนยังจ๊ะ สนใจไหมล่ะ
เจ้าอย่าได้ยุ่งเลยมันเรื่องส่วนตัว
ช่วยหน่อยเถอะค่ะ
รีบถอยไป
ฮะ
ขันก็ไปเกาข้างหลังนู่น
จะบ้าหรือไงไอ้พี่คันข้างหน้าแต่พี่เกาข้างหลังหายคันไหมล่ะ
ไป
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วสาวความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย
หยุดดิเฮ้ย
หน้าตาก็แง่
บอกให้หยุดเฮ้ย
ทรงก็แง่ เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เชย
หยุดไหม
เอาตีดูเธอ
หยุดใช่ไหมนะ
จะบ้าหรือยังไงเนี่ย จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้มาตบมาตีฉันใช้กำลังกับฉันบ้าผู้ชายสักเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวตบหน้าหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับมอบรางวัลให้กับ น้องสันสนีลูกนนท์นะครับ
ก้มไปเยอะๆก้มไปเยอะๆ
เธอหายไปหลายงานนะครับวันนี้เพิ่งจะเป็นงานแรกที่เธอได้กลับมา
เหมือนเดิมค่ะปีกิ้วมามีค่ะ กูจะเท้าเลยไอ้ไอ้ช่วยกูหน่อย กูลุกไม่ขึ้น
สาเหตุที่ลุกไม่ขึ้นไม่มีอย่างอื่นนะครับ
หนักตูดกับหนักนม จบไหมผู้กำ ถ้าเป็นผู้ชายสักปาก ฉันมีมิตรกับจิตมิตรกับใจ เห็นหน้าครั้งแรกก็ถูกชะตา เงาหัวขาดถ้าแกรู้ว่าฉันเป็นใครแล้วก็แกจะหนาว
มึงเป็นใคร
ฉันเองเกสี ไม่ใช่คนธรรมดา พระคณิษฐาเสด็จพี่พานุราชแล้วก็เจ้าพี่กมลสิงห์จะสั่งตัดหัวแกเฮ้ย
น้องกระมลสิงห์งั้นเหรอ
อุตส่าห์รักอุตส่าห์ชอบ
กูไม่คบพี่ของมึง
จะให้จับนมสักสองทีหมดแดง
มึงรู้หรือไม่ ว่าพี่ของมึงกมลสิงห์ มันเป็นศัตรูของกู อยากจะรู้ยิ่งนะ ใบหน้าสะสวยของมึง ถ้าหากว่าขาดสิ่งสำคัญบนใบหน้าไปอย่าง มึงจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร
หมายความว่ายังไง จะหมายความว่ายังไงอย่านะ อย่า ฉันไม่รู้เรื่องนะฉันไม่เกี่ยวด้วย อย่าทำฉันนะ โอ๊ย โอ๊ย
เชิญมึงไปบอกไอ้กมลสิงห์ ว่ากูพินทุมาศเป็นคนทำ กูจะรอการแก้แค้นของพี่ชายของมึง กูจะตั้งกองค่ายรออยู่ที่นี่ไปซะ ไป